หนึ่งเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มที่เจ้าของกิจการเข้าใจแบบผิดๆเพราะไม่รู้สิ่งนี้ นี่เป็นปัญหาที่เจ้าของกิจการหลายคนพลาดจากความไม่รู้ เพราะว่าเวลาที่ลูกค้ามาที่ร้านค้า แล้วต้องการบิลใบกำกับภาษีแบบเต็มรูป เพื่อไปใช้เรื่องของภาษีซื้อกับทางกรมสรรพากร แล้วปรากฏว่าร้านค้าของคุณเนี่ยค่ะ ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะคุณไม่ได้จดแวตแต่คุณจดทะเบียนพาณิชย์เฉยๆ แต่เมื่อลูกค้าต้องการ คุณก็ออกบิลใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับลูกค้าที่ขอ เพราะกลัวพลาดว่าเขาจะไม่ซื้อของร้านเรานะ คุณก็เลยออกบิลอย่างนั้นไป แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมคะ หลังจากที่ลูกค้าได้บิลใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มที่เป็นร้านค้าของคุณแล้ว เขาจะนำภาษีซื้อตรงนี้ค่ะไปใช้กับทางกรมสรรพากร สุดท้ายเมื่อลูกค้าใช้ภาษีซื้อกับทางกรมสรรพากรแล้ว มันก็จะย้อนสอนกลับมาหาที่ร้านค้าของคุณ เพราะคุณออกใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มโดยที่คุณไม่มีสิทธิ์ออก และมันอาจจะสร้างปัญหาได้ เพราะว่าเรื่องของบิลใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มที่ออกโดยไม่มีสิทธิ์ออก มันก็เหมือนคุณออกบิลใบกำกับภาษีปลอม 1 บิลใบกำกับภาษีที่ปลอมสามารถจำคุกได้ถึง 3 เดือนถึง 7 ปี นี่ก็อาจจะสร้างปัญหาจากความไม่รู้เรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับเจ้าของกิจการได้นะคะ แค่ความไม่รู้เท่านี้ค่ะ มันสามารถทำให้เราเจอเรื่องของคดีอาญาเรื่องของคุกเรื่องของตารางได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ความรู้ทางภาษีมันถึงจำเป็นสำหรับผู้ประกอบการทุกคนมาก และอาจารย์นวลเองอะค่ะ ก็ได้เขียนหนังสือที่ชื่อว่ารู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้าน โดยหนังสือตรงนี้นะคะจะแถมให้สำหรับคนที่ลงมินิคอร์สรู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้านนะคะ เพื่อช่วยนักธุรกิจที่ขาดซึ่งความรู้ทางภาษีและเราเพิ่งเริ่มธุรกิจอย่างเงี้ย แต่เราไม่รู้ความรู้ที่ถูกต้อง มาให้คุณเป็นมินิคอร์สในมินิคอร์สที่ชื่อว่ารู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้าน ถ้าสนใจอยากได้รับราคาพิเศษสามารถทัก inbox ได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ